สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างเด้อครับผมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเอาสิมาตามแนวทางปฏิทินเงินล้านนะครับของพ่อวันนะครับผมสำหรับแนวทางของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับปฏิทินเงินล้านสิเป็นตัวใดแบบใดนะครับผมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังคงตามนะครับบ่เข้านะครับงวดงวดนั้นก็สี่สองนะครับกะไผ่สี่หนึ่งนะครับบ่เข้านะครับงวดวันหนึ่งนี่ก็บ่ถึกนะครับแต่งวดนี้นะครับก็ต้องติดตามอีกนะครับว่าจะเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับก็ยังเป็นแนวทางเก่าเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับแนวทางปฏิทินเงินล้านหลังจากให้เก้าศูนย์ห้าแล้วก็หกเกตนะครับถูกติดต่อกันมาสามสี่งวดนะครับก็มาเว้นเว้นสองงวดเมื่อกี้นะครับผมนะครับแต่งวดบาง หนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมที่ออกสี่สองเนี่ยก็ผู้ละคนมันเห็นหนึ่งสองตัวมันก็ซื้อสองสี่สองกันน่าจะมิโซกันไปแต่ว่างวดบางหนึ่งนะครับถือว่าหลุดนะครับผมนะครับตามต่อครับผมนะครับสำหรับงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมนะครับทั้งช่องยังคงเป็นแนวทางนะครับเด้อนะครับที่สำคัญนะครับผมนะครับถ้าได้ที่เข้ามาแล้วยังท่านใดกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามผ่านทางเพจนะครับเพจคนกับช้างแล้วก็ทาง YouTube คนกับช้างและทาง TikTok คนกับช้างเช่นกันนะครับพิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้าไปเราไปกดติดตามไปทุกช่องทางนะครับไปไปเบิ่งไปเบิ่งว่าพอวันเพิ่นสิได้ตัวไหนแบบใดนะครับผมหอนมาถึงแล้วครับพอวันสวัสดีครับพอวันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นให้มาตามหลายนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านของพอวันเด้อนะครับพี่น้องนะครับ เมื่อนี้สิเป็นโตจะใดแบบใดนะครับในส่วนโตของพอวันในงวดนี้มีความมั่นใจในปฏิทินบ่ครับผม
มันใจได้เจ็ด หกสามแล้ว
มั่นใจเจ็ดหกสาม
อืม
พี่น้องมาเมืองได้ครับว่าปฏิทินพอวันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่สิเป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวมานำบอปฏิทินนี่พอวัน
เอามาเอามาเอามาครับ
อ๋อมึงใดน้อมานี่โอ้เป็นทางกินข้าวคุณเป็นยังสัน
ไป
อ่ะมากินข้าวกันครับผม
ไปไป
โอ้ทางกินข้าวทางนี้เลยครับ
เออ
สำหรับปฏิทินเงินล้านของพอวันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ก็ ให้พี่น้องเข้าใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับโอ้ ยังไม่ตาแซ่บแต่ยาย อืม
ห้อยห้อยห้อย
บอกห้อย
ยัดเด้อ
กินลายแซ่บหลายกินน้อยแซ่บน้อยตัวนี้
เออ
โอ้ บอกหอยครับตายาย
อ่ะ
หอยปังหอยเชอรี่บ่ครับนี่
หอยเชอรี่ใส่บักฮุง
มีตัวมักเหรอติยาย
เจ็ดสามเด้อเจ็ดสาม
ยายตัวไหนมักมีตัวมัก
เจ็ดสามสามเจ็ดเด้อ
เอาเจ็ดสามสามเจ็ด เอาเดี๋ยวมาตาใส่
ยันกลับ
อย่ามันกลับ เจ็ดสามสามเจ็ดว่าสัน
มันเคยเป็นอาจจะสอน
อ่ะ
ตอนนี้นั่นตัว
โอ้นะครับ
โอ้ยมันบ่น
บอกหอยจะได้หัวใหญ่หัวโตเท่นี่ ป๊าดหน่วยบอกหอยเชอรี่
โอ้บ่ซอยนะยายไหม
อืม มึงพอวันเราจะจำกินเขาเด้อพี่น้อง ป๊าดเป็นตาแซ่บเลยครับอ้วนผู้เฒ่า ว้าแซ่บครับพี่น้อง
เออแซ่บแซ่บแซ่บ้
โอ
มาเด้อ
มามากิน
พี่น้องทั้งหลายเอ้ย
มาอยู่มากินข้าวน้ำกัน
ผู้ใดที่รถเข้ามาเอา
อ่ะนะครับผมนะครับปฏิทินของพอวันมาแล้วนะครับนี่ วันพนมหน้านำพอดีนะครับ สลับสลับของงวดวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งมิถุนายนตี
ที่หนึ่งมิถุนา
เอามึงมึงเปิดให้มึงมึงตาเป็นตัวไหนเนาะบัดทีนี้เอาพี่น้อง อันนี้กุมภาตัวนี้
แม่กุมภา
โอ้เอา โอ้นี่งวดงวดแตกสามตัวตรงนี่เอาเพื่อเพื่อขึ้น
โอ้ไป
โอ้
อืมยันจับตัวนี้
นี่หนึ่งถึงหน้ามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมามาแล้วเข้าไปเข้าไป
เอาติงทับมันเจ้าเอ้ยตีน
เข้าไปม้วน เออเออนี่มาแล้วมาแล้ว
ได้ไหนนะ
นี่ครับผม อ้าวแคบแคบเด้อพี่น้องแคบแคบ
สามหกเจ็ด
เดี๋ยวดีๆก่อน เอาแคบเด้อพี่น้องแคบเด้อ เอามันคือบ่ค่อยชัด เดี๋ยวใจเย็นเด้อครับผมเดี๋ยวผมสุกนานมาแล้วครับ
ยันเป็นหกเป็นโอ้ยันเป็น
นี่นะครับผมนะครับขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดนะครับ
สามยันเอาสามมาไว้กลาง
หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม
ช่วยบ่
หกเจ็ดนะครับสามหกเจ็ดเด้อพี่น้อง เอ้าเนี่ยมึงดีๆครับเป็นโต้เป็นโต้เลยตัวนี้ไหม
สามหกเจ็ด อืมโตเลย
โอ้สามหกเจ็ดเจ็ดหกสามโอ้หกเจ็ดนี่เป็นโต้ที่ผมมักเลย
มันทำไงก็ไม่เห็น
นะครับ พี่น้องเข้าแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของพ่อวันนะครับนะครับ โอ้
ยันมันเอาตัวนี้
ตัวใดใหญ่
ยันมันเอาหกออกยันมันเอาสามเข้ามากลางยันเป็นสามเจ็ด
โอ้สามเจ็ดเจ็ดสาม เลขลุงตาทิพย์ก็ดังตัวนี้
มันเคยเป็นเนาะ
ไม่ค่อยเป็น เอาเอาพี่น้องนะครับผมนะครับใหญ่เราว่า นี่ใหญ่เราว่าสินะครับผมนะครับเราว่าเอาสามเอาสามมาใส่ก้อนหกว่าสันสามเจ็ดเจ็ดสามว่าสันเอาเป็นไปได้ครับงวดก้อนลุงตาทิพย์ให้ห้าเจ็ดสามนะครับวันนี้ปฏิทินเงินล้านพระวันให้สามหกเจ็ดนะครับแนบจะหนึ่งกับเป็นเลขหนึ่งเด้อพี่น้องก็ก็อย่าประมาทเด้อครับเด็กเจ็ดกับเลขหนึ่งคล้ายๆกันบ่พระวันว่าเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ สิเป็นหนึ่งก็ได้ได้ครับกับเขาเอียงเอียงกล่องมาสิไหมครับ นี่พี่น้อง นี่ อาจจะเป็นสี่ก็ได้เด้อแนมแนมเมืองดีๆเด้อครับเด้อบางทีก็อาจจะเป็นสามหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เมืองดีๆครับเมืองดีๆนี่พี่น้องมาเมืองดีๆเด้อครับเด้อนะครับสลับแนวทางสินะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวสู้มาเมือง สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
หนึ่งอ้าวมึงดีๆด้วยครับพี่น้องนี่เลขสามเป็นปะครับผมนะครับนี่เลขหนึ่งนี่เลขศูนย์นี่เลขหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหกศูนย์ สามหกหนึ่งเอา เป็นไปได้ครับผม นี่นะครับพี่น้องก็ลองลองวิเคราะห์ในนี้ด้วยครับผมนะครับแต่ตรงตัวที่สุดก็คือว่าสามหกเจ็ดแต่ถ้ากำลังอีกแบบหนึ่งคือไปสาม หกหนึ่งอ่ะก็เป็นไปได้นะครับทุกทุกแบบทุกสองทางได้พี่น้องก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับหรืออาจจะเป็นสี่ก็ได้ครับผมนะครับสามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดก็ได้อ่ะนะครับจะได้ก็ลองวิเคราะห์มึงนะครับสำหรับแนวทางนะครับปฏิทินเงินล้านนะครับของพ่อวันนะครับผมพี่น้องนะครับเดี๋ยวไอ้มินกาเสเขียนให้แปลให้เด้อนะครับโอ้บอกหอยกันยังส่งคือเก่าอยู่ อืมจะบ่วงกันนะ มาพี่น้องพี่น้อง อาดบอกหอยหน่วยไงครับผม
เขาแล้วพี่น้องเลย
อืม อืมอืมอืมผมอยากไปเยอะพี่น้องอ่ะ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม อืมบอกหอยหน่วยไงเถอะ อืม โอ้ อืม อืม ว้าแค้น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 บอกหอย อืมแซ่บอยู่ครับพี่น้อง อ่ะจังหวะเลยเด้อครับแนวทางของพ่อวันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็ ยังคงเป็นแนวทางเนาะพ่อวัน ครับเป็นแนวทางให้พี่น้องเฮา
เป็นแนวทางอยู่แล้วนี่
แต่โดยส่วนตัวพ่อวันนี่มักที่สิมักเป็นตัวใดครับ ในสามหกเจ็ดนี่พ่อวัน
อืม
แต่ไม่ดาไม่ดาว่าให้สามเจ็ดเอามาใส่เจ็ดสามสามเจ็ดผู้เฒ่าว่าแต่เลขลุงตาทิพย์ก็
อืม
งวดก้อนก็ห้าเจ็ดสามวนออกจนได้อยู่แล้วครับผมนะครับก็ลองลองมึงด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแต่พ่อวันว่ามักมักตัวใดกับพ่อวัน
สามหกเจ็ด
ขันสองตัวใดมักตัวใด
มา หกสามสามหกว่ะ
สามหกสามสามหก
ยังอีก อืม
โอ้พี่น้องนะครับผมสำหรับแนวทางเด้อนะครับของพ่อวันปฏิทินเงินล้านนะครับโอ้ยังว่าท่านแล้วนะครับผมนะครับ
ยังยังใครจีนะ
ยังคาใจกับหอยอยู่ครับ
ใครยังจะ
หอยหน้าเด้อครับเด้อนี่ครับผมหอยหน้าใส่ขออนุญาตใส่มือด้วยครับเด้อจะอย่างนี้นะครับเอาแบบบ้านๆเฮาเลย โอ้อย่าว่าสันเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับผู้ใดมาเมืองน้ำก็จะว่ากันเด้อนะครับขออนุญาตบาดค่ำนะครับผมขออีกจะค่ำเนี่ยนะครับอืม อืมอืม อืม
จิ้มหน่อยหัวใหญ่
อืม
จิ้มหัวหน่อยน้ำพ่อ
เฮ้ย
ปูมึง
เดี๋ยวมันเฮ้ย
ก้อยก้อยทั้งหัวนี่แล้วแล้วงัดใส่ปาก
อืม อืมเอาเจมอน
ว่าว่า แล้วก้อยกินดิบอยู่แย่
โอ้เจมอนผ้าเสียบ
ปล่อยปากเป็นมันต้องจุ่ม
อืมแปลกครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องนะครับผม
ใหญ่มันออก
ได้ทั้งเหล็กได้ทั้งกินข้าวผ้าพี่พาน้องมาอยู่อยู่อยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้องอ่ะแนวทาง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ของวันนี้ อะไรก็เป็นกำลังใจพอวันเด้อนะครับถึงว่าแนวทางนะครับตามสถิตินะครับผมของปฏิทินเงินล้านของพอวันก็ ครับที่เขาสามตัวตรงๆนี่ก็ ก็เก้าศูนย์หาเนาะพอวันเนาะ นะครับงวดเก้าศูนย์หานี่ครับพี่น้องที่ว่าเขาตรงๆเลยนะครับผมนะครับเก้าศูนย์หาห้าศูนย์เก้า งวดนั้นนะครับผมนะครับยังบ่พอนะครับผมมาเขาพีอีครับผมพี่น้อง นี่ นี่หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับงวดหกเจ็ดนะครับมามาพี่นะครับผมนะครับมา มาเขาอีกหาเจ็ดเจ็ดห้านะครับมางวดบางหาเจ็ดเจ็ดห้าหาแปดบางนั้นนะครับผมนะครับบางหาแปดหาเจ็ดนั่นนะครับพี่น้องเขากันไหนสิพิโซกันนะครับ นี่คือสถิติเก่าเด้อนะครับผมนะครับ
ที่นี่เนี่ย ที่ที่เนี่ยแม่
บัดนี้ก็มางวดนั้นนะครับผมนะครับงวดที่สองนะครับ
เราก็ผักที่ที่ เนี่ยฟัก
พี่น้องเฮาบางคนมันก็สิตีเอาสอง
พี่พี่ กินเรากินเราไปปล่อยง่วง
หนึ่งเป็นสองตัวนะครับ
เดี๋ยวผักมาเดี๋ยวผักมา
สี่สองนะครับนะครับผมบัดนี้ก็มาของงวดนี้นะครับ
นั่น เฮ็ดปวก
อะไร
อ่ะพี่น้องเฮาครับ
หลายต้นจังพวกเกี่ยวยังแข็ง
เป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทาง
ยังเรื่องเจ้าค่ะ
จะด้วยเด้อจะด้วยเด้อ โอ้ยมาอยู่มากินนะครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงคือเขาพี่น้องอ่ะนะครับขออนุญาตนะครับผมสำหรับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้
เอฟซี
อ
นะครับสำหรับที่อยากจะเซาบูซ่าเด้อครับแต่ขอช้างมงคลเกาะเกี่ยวเหนียวหลังเกาะเงินเกาะทองเกาะโศกเกาะหมานนะครับเด้อนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะครับผมนะครับต่อขอช้างมงคลนะครับท่านใดที่ทำการค้าท่านใดที่ทำการขายนะครับซื้อหวยพิพิธถือซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับก็ท่านใดที่อยากจะเซาบูซ่าก็เข้ามาเซาได้เด้อครับผมนะครับผมนะครับอ่ะพอวันครับผมนะครับ ทิ้งท้ายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเลยติ
ครับ
อ่าเอายายไปไหนไปตำมันบ่งวดนี้ไปตาเถิกบ่
โชคกันมาเด้อ
โซ่ให้มาเด้อเพราะว่าเราบอกเอาคือเก่าคือหลังครับอ่ะเอาหอยให้เก่าครับโอ้ปลาแดกปลาแดก เอามาพี่น้องพี่น้อง เอาอีกจะข้ามก่อนอีกจะข้ามก่อนโอ้ยหอยจุดๆนะครับขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเขาครับกินแบบบ้านอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องหนึ่งไหลหนึ่งแซ่หนึ่งไหลหนึ่งแซ่ หนึ่งไหลหนึ่งแซ่หนึ่งการกดติดตามเอา อืม อืม
ต้มแซ่บบ่หัวจะว่าเปื่อยบ่เปื่อย
อืม เอาโอเคพี่น้องเด้อ ขออนุญาตต่อก่อนครับผมนะครับสวัสดีสุภูสุท่านเด้อ
เท่านั้น
พี่น้องครับหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่หนึ่งการกดติดตามนะครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง